สวัสดีครับผม BT2 Movie คลิปนี้จะมาสปอยหนังเรื่องบทรักอมตะภาคที่สองจากความเดิมตอนที่แล้วหลังจากแม่ชีหนีตามหนุ่มเจ้าสำราญเรื่องราวไม่รู้จักพอจะเป็นยังไงต่อนั้นก่อนจะไปรับชมสปอยผมก็ต้องขอรบกวนทุกท่านโปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามารับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับ ภาคที่สองเปิดมาที่ก๊กอิมชีวิตของเธอสุขสบายมากขึ้นหลังจากที่ย้ายเข้ามาอยู่กับพระเอกก็ไม่ลำบากเหมือนเดิมอย่างที่เคยผ่านมาแถมตอนนี้ก็ยังเป็นคนโปรดของพระเอกเขามักเล่าเรื่องคุณนายให้ก๊กอิมฟังอยู่เสมอ
ให้ เนื่อง
จากตอนนี้สามีของคุณนายติดหญิงสาวผู้หนึ่งพอคุยกันไปได้สักพักพระเอกก็ได้ไล่สาวใช้ออกจากตรงนี้หลังผ่านช่วงนี้ไปได้พระเอกก็ได้ออกมาดื่มสังสรรค์กับเพื่อนและบังเอิญได้พบกับหญิงสาวที่เป็นภรรยาของเพื่อนแวบแรกที่เห็นก็คิดไปว่าหญิงสาวคนนี้คือจี้ฉีคนที่เขาเคยหลงรักในช่วงแรกของภาคที่หนึ่งนะครับเธอมีชื่อว่าพิงเอ๋อซึ่งพระเอกก็มีแผนการที่ไม่ดีพอมีโอกาสได้อยู่กันสองคนพระเอกก็ได้สร้างเรื่องขึ้นมาว่าสามีของเธอมักแอบมองก๊กอิมอยู่เป็นประจำถึงแม้ว่าเขาจะพยายามเตือนแล้วก็ตามและที่พระเอกต้องพูดไปแบบนั้นเขาหวังให้พิงเอ๋อรู้สึกไม่พอใจสามีซึ่งมันก็ได้ผลจากนั้นพระเอกก็ได้พาเพื่อนมาที่บ้านพร้อมกับบอกก๊กอิมว่าเขาได้เล่าเรื่องฝีมือของก๊กอิมให้เพื่อนฟังก๊กอิมก็ไม่พอใจและไม่เห็นด้วยในส่วนที่เล่าเรื่องระหว่างสองคนให้คนอื่นได้รับรู้จากนั้นพระเอกก็ได้พามาที่เตียงซึ่งก๊กอิมก็คิดว่ามันเป็นปกติเหมือนทุกครั้งแต่ทว่าครั้งนี้พระเอกได้พาเพื่อนมาด้วยและพอผ่านจุดนี้ไปได้พระเอกได้เรียกก๊กอิมมาคุยโดยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาบอกว่าอยากได้ทายาทสืบสกุลจึงแนะนำให้ก๊กอิมนั้นไปสวดขอพรซึ่งก๊กอิมก็ดีใจจึงได้ทำตามคำสั่งพระเอกได้ปลอมจดหมายประมาณว่าก๊กอิมขอนัดพบกับเพื่อนพระเอกสั่งให้สาวใช้ที่มีชื่อว่าชุนเหมยนำจดหมายไปส่งให้กับเพื่อนพอเขาได้อ่านจดหมายก็คิดว่าก๊กอิมนั้นหลงรักเขาจึงตัดสินใจนัดพบซึ่งพิงเอ๋อก็ได้โผล่มาพอดีเพื่อนจึงโกหกไปว่าจะออกไปคุยธุรกิจพิงเอ๋อทำท่าทีเชื่อและปล่อยสามีของเธอไปทางด้านก๊กอิมที่กำลังจะกลับก็ได้พบกับเพื่อนตามแผนที่พระเอกได้วางเอาไว้เพื่อนพยายามเข้าหาโดยอ้างว่าก๊กอิมนั้นส่งจดหมายมานัดเขาซึ่งก๊กอิมก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ลายมือของเธอซึ่งเหตุการณ์นี้พิงเอ๋อก็ได้ตามมาเห็นและก็ไม่พอใจมากๆระหว่างที่เพื่อนกำลังผิดหวังชายกลุ่มหนึ่งก็ได้โผล่เข้ามาทำร้ายซึ่งชายกลุ่มนี้พระเอกก็เป็นคนจ้างนะครับจากนั้นพระเอกก็ทำท่าทีหวังดีพาเพื่อนมาส่งที่บ้านพิงเอ๋อที่ได้เห็นสภาพของสามีก็รู้สึกตกใจและปะปนไปด้วยความโกรธเวลาเดียวกันพระเอกก็ได้ขอดื่มน้ำชาพอพิงเอ๋อได้หันหลังออกไปพระเอกได้สารภาพกับเพื่อนตรงๆว่าเขาต้องการพิงเอ๋อแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันก็คือแผนของเขาพอได้พูดจบก็ได้ให้เพื่อนกินอะไรบางอย่างแล้วไม่นานพิงเอ๋อก็ได้กลับมาระหว่างที่ไม่ได้ระวังตัวพระเอกก็ได้แอบใส่ผงบางอย่างเข้าไปพอพิงเอ๋อได้ดื่มเธอก็มีท่าทีเปลี่ยนไปนะครับจุดนี้ได้ใช้เวลาอยู่สักพักแล้วมันก็ดีสุดๆพอไม่มีเพื่อนคอยขวางคอพระเอกจึงแต่งพิงเอ๋อเข้าบ้านซึ่งเธอก็ได้ยกสมบัติของเพื่อนให้กับตระกูลของพระเอกทั้งหมดแต่ทว่าการแต่งงานในครั้งนี้มันไม่เหมือนกรณีของก๊กอิมแต่เป็นการเปิดสงครามในตระกูลโดยไม่รู้ตัวนะครับวันรุ่งขึ้นผู้ติดตามที่มีชื่อว่าไผ่ก็ได้มาแจ้งข่าวในส่วนจะมีคนมาล้างแค้นพระเอกซึ่งก็คือน้องชายแท้ๆของสามีเก่าก๊กอิมนะครับหลังจากที่พระเอกได้แย่งก๊กอิมมาเป็นภรรยาน้องชายรู้สึกแค้นที่พี่ชายต้องถูกปิดชีวิตแต่พระเอกนั้นก็ไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใดซึ่งระหว่างคุยกันก๊กอิมก็ได้เดินเข้ามาได้ยินพอดีและการมาถึงของน้องชายเธอได้นึกย้อนกลับไปในช่วงที่อยู่กับสามีเก่าน้องชายเป็นถึงผู้ตรวจการนานๆทีจะได้กลับมาเยี่ยมพี่ชายแวบแรกที่ก๊กอิมได้พบเธอรู้สึกชอบมากๆในทันทีระหว่างที่สามีไม่อยู่นานทั้งสองก็ได้ทานอาหารร่วมกันซึ่งน้องชายก็ดันเผลอตัวดื่มมากไปหน่อยช่วงเวลาที่หลับไหลก๊กอิมก็ได้เข้ามาซึ่งน้องชายก็ได้ปล่อยไปตามเลยพอได้สติเขาก็รับไม่ได้จึงได้วิ่งหนีออกจากบ้านไปเพราะละอายใจกับสิ่งที่ทำและเขาก็รู้สึกว่าทำร้ายความเชื่อใจของพี่ชายจากวันนั้นน้องชายก็ไม่กลับมาบ้านอีกเลยจนปัจจุบันเขาได้รับข่าวร้ายของพี่ชายจึงตัดสินใจกลับมาอีกครั้งเพื่อหวังจะล้างแค้นขณะนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงคนหนึ่งเธอกำลังขุดหลุมฝังศพด้วยมือเปล่าน้องชายจึงได้เข้าไปไถ่ถามและได้รู้ว่าตระกูลของพระเอกนั้นเป็นต้นเหตุที่ทำให้พ่อและแม่ของเธอต้องจากไปน้องชายที่ได้ยินอย่างนั้นจึงสัญญาว่าจะจัดการให้ซึ่งเธอคนนี้ก็คือชุนเหมยที่เป็นสาวรับใช้ในบ้านของพระเอกพอรับรู้ว่ามีเป้าหมายเดียวกันจึงชวนน้องชายมาที่บ้านเธอบอกให้นอนพักผ่อนเยอะๆจะได้มีแรงไปล้างแค้นซึ่งน้องชายก็ไม่กังวลแต่อย่างใดเนื่องจากเขารู้ความเคลื่อนไหวของพระเอกที่มักจะไปเที่ยวที่หอสวรรค์ช่วงกลางดึกและคืนนี้น้องชายก็อยากจะดื่มจึงให้เงินชุนเหมยไปซื้อพอถึงช่วงกลางดึกน้องชายก็ได้สะดุ้งตื่นจากเสียงขอความช่วยเหลือของชุนเหมยซึ่งน้องชายที่เป็นมือปราบอยู่แล้วจึงได้เข้ามาจัดการโจรกลุ่มนี้ได้ไม่ยากแต่ทว่าพอมาดูอาการของชุนเหมยก็โดนทำให้สลบไปซะอย่างนั้นอาจจะเป็นเพราะเธอไม่ได้แปรงฟันวันรุ่งขึ้นน้องชายก็ตกเป็นผู้ต้องหาที่ทำไม่ดีไม่ร้ายกับชุนเหมยซึ่งก็พยายามจะบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาไม่ได้ทำผิดอะไรซึ่งชุนเหมยนั้นก็ไม่มีท่าทีที่จะช่วยแต่อย่างใดกับการเธอได้แต่นิ่งเงียบแล้วน้องชายในตอนนี้ก็โดนหักหลังเอาซะแล้วส่วนคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดก็คือพระเอกและนางเอกแต่ทว่าคนที่คิดแผนนั้นดันเป็นชุนเหมยนางเอกจึงอยากจะตอบแทนโดยการเลื่อนให้เป็นหัวหน้าคนใช้แต่ดูเหมือนว่าพระเอกจะต้องการมากกว่านั้นนะครับในจุดที่น้องชายถูกลงโทษก๊กอิมก็ได้แอบเข้ามาดูแล้วก็ทำออกมาดีมากๆในส่วนของก๊กอิมวันรุ่งขึ้นนางเอกได้เรียกชุนเหมยเข้ามาพบเธอเริ่มจากการพูดถึงบุญคุณที่เคยชุบเลี้ยงชุนเหมยมาก่อนจากนั้นก็บ่นถึงเรื่องพระเอกว่าไม่เคยมาหาเธอเลยเนื่องจากตอนนี้พระเอกเอาแต่สนใจผิงเอ๋อซึ่งตัวของนางเอกนั้นก็เผลอพูดออกไปว่าพระเอกจัดการกับสามีเก่าของก๊กอิมเพื่อหวังจะได้แต่งงานรวมถึงสามีของผิงเอ๋อก็ไม่สามารถเล็ดลอดไปจากฝีมือของพระเอกได้และเหตุผลที่นางเอกเรียกชุนเหมยเข้ามาพบก็เพราะว่าเธอนั้นกลัวจะไม่มีจุดยืนจึงเสนอให้ชุนเหมยนั้นเป็นภรรยาคนที่สี่โดยหวังว่าจะเรียกความสนใจกลับมาคืนได้บ้างอย่างน้อยทั้งสองก็เป็นฝ่ายเดียวกันชุนเหมยบอกว่าเธอไม่
กำลัง
virgin ซึ่งนางเอกก็มีวิธี แน่นอนว่าชุนเหมยจะตอบตกลงโดยอ้างว่าจะตอบแทนบุญคุณนางเอกจากนั้นนางเอกได้พามาหาหมอเทวดาเธอยอมจ่ายไม่อั้นหมอเทวดาจึงบอกว่าเคยทำมาสำเร็จแล้วสองคนซึ่งสองคนที่ว่าก็ได้แต่งงานกับชายที่มีความร่ำรวยจึงเป็นเหตุผลที่หมอเทวดาจะเรียกเงินเพิ่มแต่ทว่าหลังจากการตรวจชุนเหมยหมอเทวดาก็ได้ขอเงินเพิ่มเป็นจำนวนมากเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์นางเอกก็ยอมทุ่มสุดตัวแล้วขั้นตอนในการทำก็ใช้เวลาเพียงแค่ธูปดอกเดียวจากนั้นชุนเหมยก็ได้กลับมาเป็นสาวอีกครั้งหมอแนะนำว่าชุนเหมยควรจะทำอะไรก็รีบทำซะถ้าเกินสามวันไปแล้วอาจจะมีอาการเจ็บป่วยถึงขั้นเสียชีวิตทางด้านพระเอกก็ได้มาหาผิงเอ๋อตามปกติแต่ทว่าครั้งนี้เขาเริ่มมีท่าทีแปลกไปพระเอกได้ให้ไผ่นั้นแอบเข้ามาด้วยแต่ผิงเอ๋อก็ไม่ยอมทำเหมือนก๊กอิมจึงทำให้พระเอกรู้สึกไม่พอใจมากๆสบจังหวะที่ได้ยินเสียงของชุนเหมยเธอได้สวดขอพรให้ตระกูลของพระเอกและแกล้งสารภาพว่าหลงรักพระเอกซึ่งสิ่งที่เธอพูดนั้นมันก็ได้ผลพระเอกรีบวิ่งพุ่งเข้ามาหาในทันทีจุดนี้เขาก็ได้เล่นสนุกในคืนนั้นพระเอกก็ได้ปลอมตัวเป็นโจรเข้าห้องนอนของผิงเอ๋อซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชุนเหมยก็เห็นทั้งหมดหลังจากคืนนั้นผิงเอ๋อก็ไม่ยอมออกไปไหนอีกเลยและยังโทษตัวเองที่หลงผิดแต่งงานถึงสองครั้งส่วนพระเอกก็ไม่พอแต่งชุนเหมยเข้าบ้านมาอีกคนโดยไม่รู้เลยว่าหายนะกำลังจะมาถึงแต่ทว่าก๊กอิมก็มีท่าทีจะไม่ยอมรับจึงโดนพระเอกลงโทษพระเอกในตอนนี้ได้หลงชุนเหมยเป็นอย่างมากตกดึกก๊กอิมก็อยากจะขอโทษจึงได้ขอเข้าไปร่วมวงส่วนนางเอกก็แวะมาหาผิงเอ๋อและแอบใส่อะไรบางอย่างลงไปในน้ำชาผิงเอ๋อก็ไม่ได้เอะใจจึงได้ดื่มเข้าไปไม่นานหลังจากนั้นผิงเอ๋อก็มีอาการเพ้อเจ้อและชีวิตก็ได้ถึงจุดจบตัดกลับมาที่พระเอกกันบ้างตอนนี้เขารู้สึกป่วยและมีอาการปวดหลังมากๆชุนเหมยก็มีท่าทีออดอ้อนพระเอกจึงมีความคิดใหม่ๆว่าจะทำอะไรในคืนนี้จากนั้นชุนเหมยก็แวะมารับน้ำชาจากหมอเทวดาหมอเทวดาได้บอกสรรพคุณประมาณว่าถ้าน้ำชาขวดนี้บวกกับอาหารเสริมยอดมนุษย์ของพระเอกจะทำให้มีความสามารถเป็นอย่างมากและมันอาจจะทำให้เสียชีวิตแก่ผู้ใช้ได้ทางด้านนางเอกที่กำลังซึมจู่ๆก็มีหญิงสาวใช้คนหนึ่งนำน้ำชามาให้ดื่มซึ่งเธอก็ได้ดื่มโดยไม่ระวังและไม่นานจากนั้นนางเอกก็มีท่าทีเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่สามารถหยุดมันได้ทางด้านพระเอกก็เตรียมตัวสำหรับคืนนี้จึงได้ทานเข้าไปหนึ่งครั้งแต่ทว่าเสียงชุนเหมยที่เรียกให้ไปหาจึงทำให้พระเอกทานเข้าไปอีกจากนั้นก็รีบหาชุนเหมยเธอได้โชว์น้ำชาและอยากให้ลองพอพระเอกได้ติดกับชุนเหมยก็ได้หายตัวไปพร้อมกับได้ทิ้งจดหมายเอาไว้ให้หลังจากที่ได้อ่านก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองนั้นถูกหักหลังแต่ทุกอย่างมันก็สายเกินไปร่างกายไม่สามารถอยู่นิ่งได้เลยส่วนชุนเหมยก็ได้พาไผ่มาหานางเอกด้วยอาการของนางเอกในตอนนี้เธอก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้จึงทำให้ไผ่นั้นซวยทางด้านพระเอกก็รีบเดินหาภรรยาของเขาแล้วก๊กอิมก็ดวงซวยที่มาเจอกับพระเอกพระเอกใช้เวลามากเกินจนทำให้ก๊กอิมนั้นจากไปตอนนี้พระเอกก็มีอาการหนักมากๆเขานึกถึงช่วงเวลาดีๆที่ครั้งหนึ่งได้อยู่กับภรรยาอย่างมีความสุขถ้าเชื่อคำเตือนของพ่อจุดจบของเขาคงไม่เป็นแบบนี้ วันรุ่งขึ้นชุนเหมยก็ได้มาเคารพหลุมศพและหนังก็ได้เปิดเผยออกมาว่า สามีเก่าของก๊กอิมรวมถึงน้องชาย คือพี่น้องของชุนเหมย ซึ่งเธอก็มาล้างแค้นตระกูลของพระเอกได้สำเร็จ และได้ใช้ชีวิตกับน้องชายอย่างมีความสุข แล้วทุกคนมีความคิดเห็นกันบ้างกับบทรักอมตะทั้งสองภาคก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณที่คอยรับชมรับฟังผมมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ